เก๋ง 300,000 วันนี้มีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปดูครับผมมาคันแรกเลยคันนี้ Suzuki Swift ปี 2019 ในราคา 300,000 กว่าบาทนะครับ เริ่มต้นผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ ประกันศูนย์ให้สูงสุดอีก 3 ปีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเขาให้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูครับ Suzuki Swift ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีดำนะครับ กระจังหน้านะครับ ใหญ่ๆ สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ พร้อมโลโก้ Swift เนาะนะครับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ระบบไฟหน้าจะเป็นระบบไฮโดรเจนนะครับนะ ระบบล้อตัวนี้เป็นล้อแม็กสีดำนะครับ ตัดกับสีเทาสวยๆเลยนะครับ นี่เป็นไง ถ้าสนใจนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าสนใจปะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ ส่วนข้างในฝั่งซ้ายนะครับ ในระบบคนนั่งข้างคนขับนะครับ ก็จะมี feel อย่างนี้เลยนะครับแอร์เย็นๆตรงนี้นะครับผม ตรงนี้สามารถเปิดเก็บเอกสารตรงนี้ได้แบบกว้างๆเลยนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะ เบาะตัวนี้คลุมด้วยผ้านะครับ นี่เป็นไงนะครับมา ตัวนี้จะเป็นที่เปิดประตูหลังนะครับ เปิดเข้าไปนะครับ feel บรรยากาศสำหรับผู้โดยสารนะครับ รู้สึกว่าสบายนะ รู้สึกว่ามีความสบายนะครับ ตรงนี้นะครับด้านข้างของผู้โดยสารฝั่งซ้าย สามารถวางขวดน้ำได้ด้วยนะครับ หรือวางแก้วได้ด้วยนะครับนะอ่ะโอเค ไปครับ สภาพเบาะครับคลุมด้วยผ้าสวยๆอย่างนี้ มีลายมาให้ด้วยนะครับนี่ โอเคนะครับปั๊บสภาพด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันนะครับนะ ส่วนด้านหลังของ Swift คันนี้นะครับ ก็จะมีไฟเบรกเป็นระบบ LED มาพร้อมกับโลโก้โครเมียม Suzuki Swift นะครับผมนี่ตัว S ใหญ่ ๆ เลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้เราจะให้กล้องหลังมาให้ด้วยนะครับนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังมาให้ด้วยนะครับนะไปต่อไปเป็นในตัวระบบเก็บของของด้านหลังนะครับนะนี่ก็จะใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะครับ สามารถเก็บของได้เยอะแยะเลยนะ สามารถใส่ถังหรือตะกร้าก็ได้นะครับนะ รู้สึกว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับนะ มาครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน นี่ครับ สวยๆเลยครับคันนี้นะครับ ฝั่งคนขับครับพวงมาลัย multifunction ครับนี่ สวยๆเลยครับ เลขไมล์ยังไม่ถึงแสนนะครับคันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับว่า Swift นะครับผมในราคา 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ Swift ตัวนี้นะครับคอมเมนต์หรือ ทักมาได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 0992059586 เนาะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูคันต่อไปนะครับ ขออนุญาตคันนี้เลยนะครับ ตัวนี้เหลือ 300,000 ต้นๆนะครับ 300,000 ต้นๆนะครับตัวนี้ น่าจะราคาสูงกว่านิดนึงนะครับแต่เลข3เหมือนกันเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ตัวนี้จะเป็น MG3 นะครับสีเหลืองนะครับสไตล์ ผู้หญิงนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับผู้หญิงเอาไปขับนี่น่ารักเลยนะครับผู้ชายเอาไปขับนี่ก็แบบว่าก็น่ารักเหมือนกันนะครับใครที่อยากน่ารักบองแบลอินดี้นิดนึงนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับนะไปเดี๋ยวพาไปดูครับว่าตัวนี้เขามีอะไรมาให้กันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับตัวนี้เรามีสลูปนะครับสลูปด้านบนนะครับเปิดรับอากาศรับฝนรับหิมะนะครับแต่ว่าประเทศไทยเรายังไม่มีหิมะเนาะโอเคงั้นเปิดรับฝนไปก่อนนะครับผมพอดีเลยช่วงนี้หน้าร้อนนะครับสงกรานต์ จัดเต็มจัดหนักครับยืนฉีดเลยนะครับบนรถเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับบ่อเปียกค่อยเอาไปตากนะครับผมอ่ะไปดูต่อตัวนี้สีเหลืองทั้งคันเนาะกระจังหน้ามีโครเมียมอ้อมสีดำแบบนี้นะครับผมโลโก้ MG นะครับนะ สวยๆเลยนะครับกระจังหน้าเสริมด้านล่างให้ด้วยอย่างนี้เลยนะครับผมปั๊บ ไปดูทางล้อกันนะครับล้อนะครับก็จะเป็นล้อเดิมนะครับแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะครับตา MG ด้วยมี MG มาให้ด้วยนะครับ นี่ เป็นไงไปเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างคนขับผู้โดยสารนะครับว้าวนะครับเปิดมานะครับเด่นมากครับคือประตูฝั่งคนขับนะครับหรือประตู ฝั่งด้านข้างคนขับนะครับก็จะมีลายจุดประสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไฮไลท์ครับ แอร์นะครับตัวนี้ นี่ครับ แต่งมาให้สวยๆเลยนะครับแหม นี่ครับลายเบาะสวยนะสวยนะนี่ครับ นี่นะครับ ให้อารมณ์รู้สึกว่าอารมณ์ยุโรปมากเลยครับคันนี้ นะ โอเคครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับข้างหลัง นี่ครับข้างหลัง MG3 นะครับสภาพก็จะประมาณ มาจ้าเหลือ2คันนะครับจอดเรียงกันเลยนะครับหรือผ่อน 5,000 แล้วรู้สึกว่ามันหนักไปมาผ่อนเดือนละ 3,000 กว่ามานะครับเดี๋ยวพาดูนะครับผ่อน 3,000 กว่าได้ยังไงอะไรยังไงนะครับนี่เอาก่อนเลยครับนิสสันมาร์ชคันนี้ สวยๆครับปี 2016 นะนี่ครับผ่อนเริ่มต้น 3,000 กว่าบาทหรือจะซื้อสดไปในราคาแสนกลางเท่านั้นเองนะครับผมมาเดี๋ยวคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปดูนะครับผมตัวนี้เป็นสีดำทั้งคันเลยนะครับสำคัญคือแม็กนี่นะครับผม เก๋ๆเหลๆอย่างนี้เลยนะครับผมกระจกหน้าไม่ใช่กระจกนะครับกระจกมองข้างอยู่ตรงนู้นนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟหน้าเนาะระบบไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนนะครับกระจังหน้าพร้อมกับโลโก้นิสสันเนาะ นี่สวยๆอย่างนี้เลยครับสภาพด้านข้างนะครับนะ กระจกมองข้างครับ สีดำครับ ตัดขอบมาให้ด้วยครับ เป็นไงครับ พาไปดูข้างในนิดนึงเนาะ ไป ข้างในพวงมาลัยนะครับ ระบบธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เบาะผ้านะครับ สวยๆเลยเนาะ นี่นะจ๊ะ งามๆ นี่ครับ ไปดูผู้โดยสาร ฝั่งผู้โดยสารนะครับ นี่มุมผู้โดยสารนะครับ ได้ feeling ดีเลยนะครับ โอ้โห นั่งตรงนี้รู้สึกเหมือนได้นั่งรถแข่งอ่ะ นะครับ ใครที่อยากได้ feel รถแข่งนะครับ มาครับคันนี้เลยนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาว่าสนใจนะครับ หรือแอดมาเลยครับ ที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับ หรือแอด 123B นะครับผมไปพาไปดูด้านหลังครับ ดูปลายท่อครับ แต่งปลายท่อมาด้วย นี่ครับ สวยๆครับ ระบบข้างหลังอย่างนี้เลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะ นะครับ ผ่อนเริ่มต้น 3,000 กว่านะครับ ไปดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวนี้ Mitsubishi Mirage นะครับ 3,000 กว่าเหมือนเดิมครับ แต่ตัวนี้อยู่ที่ 2 กลางๆนะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1 กลางๆนะครับนะ เลือกเอาครับชอบแบบไหน ตัวนี้จัดแม็กมาด้วยนะครับ มานะครับ สวยปะสวยครับ ไปดูนะครับ ตัวนี้เขามีอะไรมาให้บ้าง 2 กลางๆ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 3,000 กว่าครับ จัดไปมาครับ ตัวนี้สีเทาตัดกับสีดำกระจังหน้าสีดำนะครับ มีโลโก้โครเมียมนะครับมิตซูบิชินะครับ ระบบไฟหน้าเป็นระบบไฮโดรเจนนะ ตัวนี้นะครับ จัดไปกับแม็กสวยๆตามที่เห็นในโทรศัพท์เลยครับนี่นะครับ นี่ครับ ภายในครับ เป็นไงครับเบาะผ้าสวยๆครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะ โอเคครับ สวัสดีครับ